คุณผู้ชมเคยเห็นรถรุ่นเก่าๆไหมครับ รถรุ่นเก่าๆเนี่ย มันข้างหน้าเนี่ยผมจะให้ดูก่อน ข้างหน้าเนี่ยมันมีแค่โช้คตัวนี้ตัวเดียวนะ มันมีโช้คตัวนี้ตัวเดียว และมันไม่มีสปริงรถรุ่นเก่าๆมันไม่มีสปริงมันเด้งได้ยังไง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ไอ้นี่คือเหล็ก torsion bar ของมัน ไอ้นี่นะครับคือสปริง และคราวนี้เราจะมาขันตรงนี้มองจากด้านล่าง เนี่ยก็คือเหล็ก torsion bar ตัวนี้เราจะขันตัวนี้ ถ้าขันเข้าเนี่ยจะยกสูงขึ้น แต่ถ้าขันออกนี่จะโหลดเตี้ยลง เราจะใช้ประแจแค่2อัน คืออันนี้ เบอร์อะไร เบอร์17น่าจะเบอร์17ครับ ใช่เปล่า ไม่ใช่เบอร์17ผมจำผิด เบอร์19นี่แหละ เราจะขันแค่ตัวนี้ แต่ตอนนี้ผมยกขึ้นสูงเกิน ผมจะทำการโหลดเตี้ย คือทำง่ายมาก ทำเองได้ที่บ้านก็ได้ นะไม่ต้องไปจ้างช่าง ไม่ต้องมาทำอะไร กับประแจตัวนี้ ซึ่งมันมีความแข็งแรงมาก การใช้ประแจตัวนี้ก็คือสอดอย่างนี้ครับ เนี่ย มันจะสามารถต่อประแจได้เลย เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะค่อยๆขันนะ ครับผม ต่อมานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ จะมีนี่ตลับเมตร คืออะไร เพื่ออะไร ตลับเมตรมาใช้เพื่ออะไร มันต้องก่อสร้างใช่ไหมตลับเมตร วันนี้หยุดก่อนครับ วันนี้ไม่ได้ก่อสร้าง <laughs> เราตลับเมตรมา เพื่อจะวัดความสูง จากข้างล่าง เนี่ย จากพื้นเนี่ย ขึ้นมาข้างบนเนี่ย เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่85 85 เสร็จ เราจะโหลดลงประมาณ5เซน ก็จะเหลือ80 เราจะขันน็อตตรงนี้ออก ตรงนี้ลงนะครับ เราจะทำการขันน็อตตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ น็อตตรงนี้นะครับ เพื่อให้ torsion bar ตรงเนี้ย มันงับขึ้นไปทางเนี้ย เนี่ย torsion bar นี่มันงับขึ้นไป ก็คือ torsion bar ตรงนี้นะครับ เราจะขันน็อตตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะขันเนี่ย รู้สึกว่ามันจะฝืดมาก เราต้องมีตัวช่วยครับแอนนี่คือตัวช่วยของเรา ถ้าผมไม่มีอันนี้นะรับรองตายแน่ๆวันนี้เดี๋ยวต้องฉีดก่อนครับ ฉีดให้มัน นี่ก่อน เพราะว่ารถมันเก่าเนาะ นี่ครับ เราจะทำการขัน อันนี้จะขัน อันนี้จะทำการขันออกนะครับเพื่อให้ torsion bar มันไปทางนู้นอีกนะครับ เราจะทำการขันออก แต่ขันแข็งมากเลย ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าขันตรงนี้เลยกันนะครับผมพอดีผมมี มือถือกล้องนะครับเอาเป็นว่าขันตรงนี้เดี๋ยวพอขันเสร็จเนี่ยผมจะขันลงมาประมาณสัก ครึ่งนิ้วพอ ก็น่าจะประมาณ5 เซนแต่ถ้าเราขันลงมาเยอะ มันก็จะ โหลดเตี้ยเกินไปเราต้องขันลงมาประมาณสักครึ่งนิ้วก่อนแล้วก็ตลับเมตรวัดดูว่า แล้วอันนี้ มัน85 เซนหรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอขันก่อน ครับท่านผู้ชมแล้วก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ nissan bigm เป็นไงครับง่ายนิดเดียว ท่านผู้ชมทำเองที่บ้านไม่ได้ แบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ คือโหลดแบบไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปจ้างช่าง ซื้อปัจจัยแค่2ตัวเราก็สามารถโหลดได้ แล้วต่อไปจะเป็นการถอดผ้าเบรก All New นะครับ ผ้าเบรกข้างในนี้เป็นดิสเบรกเนาะ เราจะถอดยังไงใส่ยังไงดูยังไงว่ามันหมดแล้วหรือไม่หมด เจอกันคลิปหน้าครับแต่คลิปนี้ หมดแค่นี้ครับ